สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับสินเชื่อกรุงไทย เงินเดือน 1.5 หมื่น สามารถกู้ได้แล้วนะคะ บนแอปเป๋าตัง โครงการสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำ ให้วงเงินกู้ฉุกเฉินในสูงสุด 5 เท่าของรายได้ต่อเดือน สูงสุด 1 ล้านบาทเลยค่ะ และก็บ่มีบัญชีเงินเดือนกับกรุงไทยก็ยื่นได้ เงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ยื่นกู้ได้บ่ต้องมีหลักประกันหรือคนค้ำ มาฟังรายละเอียดและก็เงื่อนไขกันเลยค่ะ ข้อแรก วงเงินกู้ฉุกเฉินสูงถึง 5 เท่าของรายได้ สูงสุด 1 ล้านบาทค่ะ บ่มีบัญชีเงินเดือนกับกรุงไทยก็กู้ได้ และต้องมีรายได้ต่อเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ไม่ต้องมีหลักประกันหรือคนค้ำประกัน กู้สินเชื่อเงินก้อนอนุมัติไวจ่ายผ่านแอปเป๋าตังเลยค่ะ มาฟังอัตราดอกเบี้ยและวงเงินกู้ สำหรับบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ประจำ อัตราดอกเบี้ยจะตก 20% ต่อปี กรณีผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยทั่วไป อัตราดอกเบี้ยจะตกปีละ 22% ต่อปี มาฟังวงเงินอนุมัติกันเลยค่ะ บุคคลทั่วไปที่มีรายได้ประจำสูงสุดบ่เกิน 5 เท่าของรายได้ บ่เกินเงิน 1 ล้านบาท กรณีผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยทั่วไป สูงสุดบ่เกิน 5 เท่าของรายสุทธิ บ่เกิน 500,000 บาท สำหรับเอกสารประกอบการสมัคร ก็จะมีแบงก์สเตทเมนต์ บัญชีที่รับเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือน และสลิปล่าสุด 1 เดือนที่ระบุหน่วยงานต้นสังกัดการจ่ายเงินเดือน ในส่วนของเจ้าของธุรกิจส่วนตัว แบงก์สเตทเมนต์ของบริษัทหรือธุรกิจส่วนตัวย้อนหลัง 6 เดือน และหนังสือทะเบียนผู้ถือหุ้นหรือหนังสือรับรองการจดทะเบียน แสดงอายุกิจการตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปเลยค่ะ มื้อนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ ฝากทุกคนชมคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ขอบคุณค่ะ